รับชมรับฟังอย่างตัวแถวที่3การคุณใสก่อนเกิดเหตุมีการหันเตรียมสัญญาณร้องคอเพื่อ
เขาก็เปิดโหวตนี่นะฮะแต่ว่าคุณตาเนี่ยไม่ได้ยินฮะ
ขณะเกิดเหตุไม้กั้นขบวนรถแต่สองแม่ลูกหลบหลีกไม้กั้นขี่ข้ามราง
สองเนาะ
สุดเขาบอกว่าเนี่ย เหตุมันเกิด
เย้ในที่สุดโอ้ ความพยายาม นี่มันต้องเป็นอย่างนี้สิ
จับได้บางส่วนแล้วนะครับช่วงหน้า
นั่นไงไปที่สวนแล้ว โอเค อันเนี้ยจะเป็น EP 3 EP นี้ก็จะสั้นหน่อยนะเพราะว่าผมไม่ต่อจาก EP 2เลยเพราะว่า ผมเผลอตัดไอ้คลิป EP 2ไปนะก็แบบ ขี้เกียจไปต่อคลิปนะขี้เกียจไปตัดต่อคลิปให้มันเท่ากันก็แบบ เล่นอย่างนี้เลยกัน โอเค วิ่งไปเลยทุกคนเย้ วิ่งหนีออกไปเลยไปไขครับผม วิ่งเลยวิ่ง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  เอางี้ ใคร เย้ ผ่านแล้วทุกคนเฮ้ย เงียบไปเร็ว เอา ปิดเย้
Gummy, come in. It's cold.
นี่ก็บอกว่า ข้างนอกนี้มันหนาวนะกลับเข้ามาเถอะ นี้ด้วยมีการบอกนี้ด้วย ก็สำหรับการที่ชื่นชอบก็เคยนะครับก็สำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้สำหรับคลิปนี้ด้วยนะฮะก็ เล่นยากมากนะเกมนี้ก็สำหรับคลิปนี้นะก็ขอตัวลาไปก่อนนะฮะบ๊ายบายครับผม